มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ คำว่าขยายประเด็นก็คือว่าเป็นประเด็นที่ผมเคยนำเสนอแล้วนะครับ และก็มีความคืบหน้าของ ประเด็นนี้ครับและก็นำมาขยายความต่อทีนี้ครับ เป็นเรื่องที่เรียกว่าขยายอย่าง นำเสนออย่างต่อเนื่อง เราคงจำได้ว่าในส่วนของทางด้านรถไฟนะครับตอนนี้มีรถไฟลากจูงมาจากเมืองจีนนะครับ และก็จะมาวิ่งเป็นรถไฟความเร็วปานกลางนะครับ ซึ่งทางด้านภาครัฐเองก็ ภาครัฐหมายถึงว่ารัฐบาลลาวนะครับ รัฐบาลลาวเองก็แจ้งมาว่า มีการตั้งชื่อแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งชื่อนิดหนึ่งนะครับการตั้งชื่อว่ารถไฟดังกล่าวนี้ตั้งชื่อว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะฮะ รถไฟที่ลากมาจากทางด้านเมืองจีนนะครับตอนนี้มาพักอยู่ที่บ่อเต็นนี่ครับ ตอนนี้รัฐบาลลาวจะมีการวิ่งเปิดปฐมฤกษ์นะครับในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ครับ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลลาวก็มีการตั้งชื่อเป็นที่เรียบร้อย ตามผมมาว่าจะตั้งชื่อว่าอย่างไรนะครับ รถไฟลาวจีนขบวนแรกกำหนดข้ามชายแดนบ่อหานมาถึงบ่อเต็นจากนั้นก็จะมีการวิ่งทดสอบระบบและก็โชว์พี่น้องประชาชนตามรายทาง2วันครับถึงเวียงจันทร์ในวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมารัฐบาลใช้จุดเด่นประเทศลาวตั้งชื่อเป็นรถขนส่งโดยสาร2ขบวนนี้ว่าล้านช้างและก็แคนลาวครับ ใช้ชื่อว่าคือมี2ขบวนนะ ใช้คำว่าล้านช้างและก็แคนลาวและก็ใช้สีธงชาติของ ลาวนะครับเป็นสีของขบวนรถครับ โดยตอนเย็นของวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาเพจทางการของรถไฟลาวจีนเปิดเผยข้อมูลในตอนเช้าของวันที่ 14 ตุลาคมบอกว่ารถไฟขบวนล้านช้างซึ่งเป็นรถไฟขนส่งผู้โดยสารขบวนแรกของบริษัทจะวิ่งข้ามชายแดนจากฝั่งบ่อหาน 12 ปันนานะครับมณฑลยูนานของจีนมาถึงสถานีบ่อเต็นแขวง หลวงน้ำทาในฝั่งลาวครับ รถไฟขบวนนี้จะวิ่งตามเส้นทางที่วิ่งที่สร้างเสร็จแล้วเพื่อทดสอบระบบและก็เปิดโอกาสให้พี่น้องป้องปายที่อยู่ทั้งสองข้างได้ถ่ายภาพหรือว่าบันทึกวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกกับหรือเผยแพร่ในสังคมออนไลน์โดยขบวนรถไฟจะจอดพักค้างที่สถานีหลวงพระบางเป็นเวลา1คืนจากนั้นก็ออกจากสถานีหลวงพระบางเดินทางต่อมาถึงสถานีนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อส่งมอบในตอนเย็นของวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม และก็รถไฟลาวจีนก็มีกำหนดให้บริการในวันที่ 2 ธันวาคมซึ่งเป็นวันชาติครบรอบ 46 ปีของการสถาปนาสปป.ลาวครับ โดยเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับ บริษัททางรถไฟ ลาวจีนได้สั่งซื้อรถไฟความเร็วปานกลางนะฮะที่ผมบอกแล้วบางสื่อใช้คำว่ารถไฟความเร็วสูง จริงๆแล้วเป็นรถไฟความเร็วปานกลางนะครับ เขาเรียกว่าฟูซิง EMU ครับรุ่น CR 200J จาก China Railway Corporation จำนวน 2 ขบวนมูลค่า 100 ล้านหยวน หรือประมาณ 127,000 ล้านกีบครับหรือประมาณ 14 ล้าน2แสน US ดอลลาร์ครับ และก็เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมทางด้านสำนักนายกรัฐมนตรีของ ลาวนะครับได้มีหนังสือแจ้งการเลขที่ 1292/หสนย.ระบุว่า นายกรัฐมนตรีพันคำวิภาวันได้เห็นชอบการตั้งชื่อรถไฟขนส่งโดยสาร2ขบวนที่จะนำมาให้บริการในเส้นทางรถไฟลาวจีนตามจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของลาวโดยขบวนแรกใช้ชื่อขบวนล้านช้างขบวนที่2ใช้ชื่อว่าขบวนแคนลาว สำหรับสีโบกี้ของรถไฟขนส่งผู้โดยสารมี3สียึดตามสีบนธงชาติได้แก่สีแดงสีฟ้าและก็สีขาวโดยสีแดงหมายถึงเลือดเนื้อของนักรบปฏิวัติลาวครับ ส่วนสีฟ้าหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและก็สีขาวหมายถึงความสามัคคีของคนลาวภายใต้การนำของพรรค ประชาชนปฏิวัติลาวซึ่งเป็นดั่งดวงเดือนครับนี่ ว่าอย่างนี้เลยครับนะฮะ ทีนี้เราก็ไปดูสักนิดหนึ่งนะฮะสีนะฮะ เอาตามสีธงชาติเลยนะครับนี่ฮะทั้งขบวนนะครับ ทั้งแคนลาวแล้วก็ล้านช้างครับ เป็นสีแดงสีน้ำเงิน และก็สี เป็นสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีขาวครับนะฮะ เรียกว่าเป็นสีธงชาติก็ได้ง่ายนะครับรถไฟ ลาวจีน โดยทางด้าน China Railway Corp นะฮะ Corporation ได้เปิดตัวรถไฟ ฟูชิงนะครับ EMU รุ่น CR 200J เมื่อเดือนมกราคม 2562 รถรุ่นนี้เป็นรถไฟความเร็วปานกลางนะครับทำความเร็วได้ตั้งแต่ 160 ถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีตู้โดยสารกว้าง 3.10 เมตร ก็คือ 3 เมตร 10 เซน และก็สูง 4 เมตร 43 เซน ตัว CR 200J 2 ขบวนที่บริษัทรถไฟลาวจีนสั่งซื้อมีโบกี้โดยสารขบวนละ 7 โบกี้ มีที่นั่งรวมและก็ 720 ที่นั่งครับ แบ่งขายตั๋วเป็น 2 ชั้น ตั๋วสำหรับรถไฟชั้น 1 ครับ มี 56 ที่นั่ง ชั้น 2 มี 662 ที่นั่ง และก็มีที่นั่งพิเศษสำหรับคนพิการอีก 2 ที่นั่งครับ เดิมรถไฟทั้งสองขบวนมีกำหนดส่งมอบให้แก่ลาวในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่เนื่องจากเกิดการระบาดของโควิด -19 มีการล็อกดาวน์หลายพื้นที่ในลาวการกำหนดส่งมอบจึงถูกเลื่อนมาเป็นวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม และก็ช่วงแรกของการเปิดให้บริการในวันที่ 2 ธันวาคมนะครับเส้นทางรถไฟลาวจีนจะเน้นที่การขนส่งสินค้ามากกว่าขนส่งผู้โดยสารโดยนอกจากรถไฟ2ขบวนที่ใช้ขนส่งผู้โดยสารแล้วยังมีขบวนรถไฟขนส่งสินค้าซึ่งใช้หัวรถจักรรุ่น HDX 3CA อีก 17 ขบวนครับสำหรับความเร็วรถขนส่งสินค้าเฉลี่ยอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเผื่อเป็นขนส่ง ผู้โดยสาร 160 ถึง 210 ถ้าเผื่อเป็นขนส่งสินค้าก็คือ 120 นะฮะนี่คือค่าเฉลี่ยครับ โดยเส้นทางรถไฟนะครับ ลาวจีนนี้ความยาวอยู่ที่ 422 กิโลเมตรครับมีสถานีทั้งสิ้น 32 แห่งแบ่งเป็นสถานีขนส่งสินค้า 22 แห่งนะครับ และก็สำหรับสถานี ขนส่งผู้โดยสาร 10 แห่งก็ประกอบไปด้วยนครหลวงเวียงจันทร์โพนโฮงวังเวียงนะครับวังเวียงกะสิหลวงพระบางงาไสนาหม้อนาเตยบ่อเต็นครับ ในนี้ก็เป็นสถานีหลักอยู่ 5 แห่งคือนครหลวงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางนาเตยและก็บ่อเต็น และก็ขณะเดียวกันนะครับในเพจของบริษัทรถไฟลาวจีนได้มีการเปิดเผยภาพภายในอุโมงค์มิตรภาพซึ่งเป็นอุโมงค์รถไฟข้ามชายแดน2ประเทศความยาวนี้ก็คือเกือบ10 กิโลเมตรครับปากอุโมงค์อยู่ที่เมืองบ่อหานในฝั่งจีนลอดทะลุภูเขามายังที่เมืองบ่อเต็นในฝั่งลาวครับ เส้นทางวิ่งอยู่ในฝั่งจีนนี้ ความยาวนี้ประมาณ7กิโลเมตร 17 กิโลเมตร 7.17 กิโลเมตรครับอยู่ในฝั่งลาวนี้ 2.51 กิโลเมตรนะครับเอาตีซะว่าอยู่ฝั่งจีนนี่ประมาณ7กิโลเมตรอยู่ฝั่งลาวนี่ประมาณ3กิโลเมตรครับนี่คืออุโมงค์นะครับอุโมงค์เดี๋ยวเราไปดูอุโมงค์นิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับอุโมงค์ครับ นี่ฮะ อุโมงค์นี้คือความยาวประมาณ10กิโลนะครับอยู่ในฝั่งจีนประมาณ7กิโลอยู่ในฝั่ง ลาวนี่ประมาณ3กิโลครับจากเมืองบ่อหานมาถึงเมืองบ่อเต็นนะครับ อันนี้เป็นความคืบหน้านะครับ ในขณะเดียวกันที่นี้ครับทางด้าน เขาก็มีการวิ่งทดสอบทีนี้ครับ มีการวิ่งทดสอบนะฮะเดี๋ยวดูนะครับเป็นการวิ่งทดสอบ เป็นการวิ่งทดสอบประสิทธิภาพนะครับ โดยล่าสุดนี้มีการวิ่งทดสอบโดยสำนักข่าวซินหัวครับรายงานช่วงเช้าของวันนี้ครับ บอกว่าขบวนรถไฟจีนลาวขบวนแรกได้เริ่มวิ่งทดสอบโดยเดินทางจากสถานีเวียงจันทร์มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปยังเมืองบ่อเต็นซึ่งมีพรมแดนติดกับจีน เพื่อเริ่มทดสอบประสิทธิภาพและก็การทำงานร่วมกันของอุปกรณ์บนทางรถไฟจีนลาวนะครับการทดสอบดังกล่าวนี้เป็นขั้นตอนสำคัญก่อนเปิดใช้งานทางรถไฟอย่างเป็นทางการมุ่งทดสอบทุกระบบแบบบูรณาการโดยให้รถไฟวิ่งด้วยความเร็วที่กำหนดด้วยอุปกรณ์การทดสอบที่เกี่ยวข้องซึ่งรวมถึงการทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างระบบการหาจุดบกพร่องและก็การปรับปรุงระบบต่างๆเพื่อเก็บเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สำหรับการเปิดใช้งานต่อไปครับ รายการทดสอบก็ประกอบไปด้วยการตรวจสอบค่าทางเรขาคณิตของรางแหล่งจ่ายไฟระบบสื่อสารการส่งสัญญาณระบบบริการผู้โดยสารการขนส่งสินค้าเสียงการสั่นสะเทือนสภาพแวดล้อมทางแม่เหล็กไฟฟ้า ทางด้านบริษัทการรถไฟ ลาวจีนจำกัดหรือว่า LCRC นะครับระบุว่าสถาบันวิทยาศาสตร์การรถไฟแห่งประเทศจีนจะ รับผิดชอบของการทดสอบประสิทธิภาพและก็การทำงานร่วมกันของอุปกรณ์ซึ่งอาจจะกินเวลาราวๆ18 วันครับโดยสถาบันเป็นองค์กรแห่งเดียวที่มีคุณสมบัติจากการทดสอบดังกล่าวสำหรับโครงการก่อสร้างทางรถไฟในจีนและก็เคยมอบบริการแก่หลายโครงการในต่างประเทศมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟนะครับมอมบาซาไนโรบีและก็รถไฟ แอนดิสอาบาจาชิบูตีนะครับ คณะวิศวกรชาวจีนจะมีการวิเคราะห์ข้อมูลของการทดสอบรถไฟอย่างเข้มงวดโดยยึดหลักวิทยาศาสตร์ประเมินผลการทดสอบอย่างเคร่งครัดตามข้อกำหนดรายการทดสอบและก็มาตรฐานครับพร้อมกับปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขระบบอย่างละเอียดโดยอิงจากผลการทดสอบจนกว่าระบบทั้งหมดจะสอดคล้องตามข้อกำหนดการทำงานอย่างปลอดภัยและก็มีเสถียรภาพของทางรถไฟ ทางรถไฟจีนลาวเป็นโครงการเชื่อมต่อยุทธศาสตร์ตามแผนริเริ่มที่ว่า One Belt One Road ครับ1แถบ1เส้นทางของจีนและก็ยุทธศาสตร์ของลาวในการเปลี่ยนลาวจากประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล ให้กลายเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อทางบกครับเป็นแลนด์ลิงก์ทีนี้ครับ ทางนี้ทางรถไฟโดยสาร และรถไฟสินค้าที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าสายนี้ครับถูกสร้างขึ้นมาโดยนำเอามาตรฐานการจัดการและก็เทคนิคของจีนมาใช้เต็มรูปแบบครับโดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนธันวาคม 2559 และก็มีกำหนดแล้วว่าจะ แล้วเสร็จพร้อมให้บริการในวันที่ 2 ธันวาคม 2564 นะครับ นะ ทีนี้เราก็จะไปดูสักนิดหนึ่งนะฮะในส่วนของ ทางด้าน ตัวรถไฟนะฮะรถไฟภายในเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นการส่งมอบเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นะฮะ รถไฟก็ใช้สี 3 สี สีขาวสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่ง 3 สีนี้ก็เป็นสีของธงชาติของ ประเทศลาวนะครับ นี่ก็เป็นการส่งมอบกันเมื่อวันที่ 15 นะฮะ น่าจะเป็นวันที่ 16 นะฮะ 16 ตุลาคมเดิมทีนี่คือเป็นห้องโดยสารภายในมีชั้น 1 นะฮะแล้วก็ชั้น 2 ชั้น 2 นี่คือ 600 กว่าที่นั่งนะครับ ส่วนชั้น 1 นี้ประมาณ 50 กว่าที่นั่งนะครับ แล้วก็มี ที่นั่งผู้โดยสารคนพิการ 2 ที่นั่งที่ว่าไปแล้วนะครับ ก็แตกต่างกันนะฮะ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นเคาน์เตอร์บาร์เลยนะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ นี่อ่างล้างหน้าล้างตานะครับ โอ้ดูหรูหราครับ แม่ ดูหรูหรามากทีเดียวครับผม นี่คือรถไฟ ครับ ทีนี้ขณะเดียวกันในส่วนของเมืองไทยเราเองก็จะต้องมีการรับความต่อเนื่องนะทีนี้ครับ รับความต่อเนื่อง เพราะว่าไทยเราก็มีโครงการแต่ว่าจะต้องมีการสร้างสะพานใหม่ทีนี้ครับ นั่นคือขนาดของรถไฟของเรานี่คือไม่เท่ากันครับ เพราะว่าขนาดรถไฟของไทยกับของลาวนะครับของจีนที่ว่านี้ครับ มีปัญหาว่าขนาดของรางไม่เท่ากัน จะต้องมีการปรับขนาดของรางทีนี้ครับ และก็ต้องมีการสร้างสะพานอาจจะต้องมีการขยายนะครับ โดยทางด้านกรมรางของไทยเรานะครับ เร่งแผนเชื่อมต่อรถไฟ ไทยลาวจีนจากหนองคายเวียงจันทร์รับรถไฟลาวจีนเปิดบริการ 2 ธันวาคม เดินรถไฟข้ามสะพานมิตรภาพเพิ่มเป็น 14 ขบวนต่อวัน พร้อมเร่ง แบบรถไฟ ไทยจีนเฟส 2 โคราชหนองคาย สร้างสะพานใหม่ ในปี 71 หนุนการค้าชายแดนครับ นี่เป็นการรายงานจากกรมการขนส่งทางรางนะครับ เปิดเผยบอกว่าได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับการขนส่งระหว่างประเทศผ่านรถไฟไทยลาวจีน ซึ่ง รถไฟลาวจีนจะเปิดให้บริการ 2 ธันวา และก็จะมีการเชื่อมต่อจากจีนสู่ลาว และก็จะมาบรรจบกับประเทศไทยที่พื้นที่จังหวัดหนองคายครับ โดยเส้นทางขนส่งดังกล่าวจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดน ส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดหนองคาย และก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย รวมทั้งการพัฒนาระบบของการขนส่งทางราง เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทย ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินงานครับ โดยทางด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มีนโยบายให้แผนการเตรียมความพร้อมรองรับการขนส่งระหว่างประเทศไทยลาวจีนครับ โดยจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU รวม 3 ฝ่ายนะครับ แล้วก็ผลักดันให้โครงการรถไฟความเร็วสูง โดยมีการประกวดราคาและก็ลงนามในฉบับที่ 2.3 กับฝ่ายจีนในเดือนตุลาคมปี 63 แล้วก็เร่งรัดการแก้ไขปัญหาสถานีอยุธยา นอกจากนี้ยังมีการเร่งรัดการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงในระยะที่ 2 ช่วงโคราชขอนแก่น รวมถึงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ขนาด 1 เมตร ในช่วงขอนแก่นหนองคาย และก็เตรียมพัฒนาพื้นที่ ICD เพื่อเป็นที่พักสินค้าตรวจปล่อยของขาเข้า และก็บรรจุของขาออกที่หนองคาย พร้อมรองรับการขนส่งประเภทตู้คอนเทนเนอร์ผ่านระบบพลังงาน และก็จะมีการเพิ่มขบวนด้วยนะครับ และก็รวมทั้ง ตัวการก่อสร้างสะพานมิตรภาพรองรับการรถ ไฟ ได้มีการพิจารณาการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ครับใกล้กับสะพานเดิมที่มีอยู่แล้วโดยอาจจะแยกเป็นสะพานเฉพาะ เดินรถไฟเท่านั้นครับรวมทั้งการจัดเตรียมพื้นที่และก็สิ่งอำนวยความสะดวกรองรับปริมาณการขนส่งที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในอนาคตโดยก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ที่อยู่ห่างจากสะพานเดิมประมาณ30เมตรโดยเป็นสะพานรถไฟที่มีทางขนาด1เมตรและก็1เมตร 1.43 เมตรครับ โดยโครงสร้างสะพานจะเป็นรูปแบบสะพานคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่องก่อสร้างโดยวิธีคานยื่นสมดุลนะครับ โดยสำหรับโครงการรถไฟจีนลาวเตรียมเปิดบริการนะครับมีระยะทาง420กิโลเมตรที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับนะฮะแล้วก็ฝั่งไทยเรานะครับ ก็จะมีรถไฟความเร็วสูงของเขานี่จีนลาวนี่เป็นรถไฟความเร็วปานกลางนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อจีนไทยนี่ครับจะเป็นช่วงกรุงเทพมหานครนี้ครับเป็นรถไฟความเร็วสูงระยะทาง253กิโลเมตรจะเปิดบริการในปี 2569 ระยะที่2นี้จากโคราชถึงหนองคาย356กิโลเมตรครับปัจจุบันนี้ได้ออกแบบรายละเอียดโดยมีกำหนดให้เปิดในปี 2571 ครับโดยมีการเตรียมหารือ3ฝ่ายเพื่อเตรียมเชื่อมไทยลาวจีนต่อไปครับนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นความคืบหน้าของการจับมือกัน One Belt One Road ระหว่างจีน ลาวและก็ไทยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ระยะทางตรงสะพานนี้อาจจะต้องมีการสร้างสะพานเพิ่มห่างจากสะพานเดิมประมาณ30เมตรครับ เวลาของเราหมดแล้วนะครับก็คงจะต้องร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวนะครับขอบคุณอย่างมากครับตอนนี้เวลาหมดแล้วต้องร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ